เฮียสเนคิงแม่งแบบ เล่นเล่นกวางคือแบบสุดยอดสุดยอดของกวางโนหนึ่งโลกอะ
เฮ้ย กวาง carry เหรอ
เออแม่งเล่นยังไงยังไงแม่งเล่นแม่งเล่นยังไงแม่งก็รวยไอ้เหี้ยกวางอะ
กวางตัดป่า มันกวางตัดป่าเลย
ตะปาตะเลนอะไร
โอ้
แบบทำเวฟคนเดียวอะ มัน ผมดูแล้วมันเล่นแบบอย่างงี้พี่เต๋า มันเล่นแบบว่า เพื่อนเพื่อนสมมติสี่คนมันไปฟาร์มคนเดียวอะ
เออไงตอนกูเล่นไม่เห็นทำได้เลยมันวิ่งมาไล่จับกูตอนกูเล่น
มันไม่ใช่ห้าคนอะเด โหทันด้าบาแบ็ก ทันด้าบาแบ็กสามคน
หืม ชื่อ stream ผมมันแกะของขวัญเหรอ โอ้โห